สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ถุงที่จะไปบริจาคยังอยู่ <laughs> มาถึงก็กักตัว1คืน อันนี้ห้องที่นอนนะคะ พอกักตัวเสร็จแล้วออกไปหลั่นล้าได้เมื่อเช้าก็เข้าเซเว่นเลยค่ะ เพราะลืมนู่นนี่ด้านเอามา เอาแต่ของมาบริจาคแต่ลืมของที่ใช้ส่วนตัวของตัวเอง ก็ได้ไปซื้อที่เซเว่นใช้ กระจก ชอบกระจก ชอบอะไรอีกอย่างไหมจะโชว์ให้ดู ชอบห้องน้ำ ห้องน้ำ ชอบอะไรรู้ไหม ชอบอะไรเนี่ย ชอบมาก มันมีที่ ฉีดตูด <laughs> ฉีดตูดแล้วก็มีลมเป่าตูด <laughs> ชอบ ได้เป่าแล้วรู้สึกมีความสุข เด้อ คนหลวง นั่งจิ้มคอม เราอยู่ห้องเล็กค่ะ เราไปอยู่ห้องกว้าง ขนาดห้องเล็กยังคืนละ 2,500 ไม่มีอาหาร ถ้าอยู่ห้องใหญ่ 3,500 ไม่มีอาหาร ไม่มีอาหารเช้า ไม่มีอาหารกลางวัน ไม่มีอาหารเที่ยง แต่เราจองกักตัวแค่คืนเดียวมีอาหารเช้า มีอาหารเย็น ฮัลโหลดิ ฮัลโหล ฮัลโหล ไทยแลนด์ ไม่พูด แต่ดีมากเลยอ่ะ วิวดี อยู่ที่ Grand Center Point นะคะ อยู่ด้านหลังของห้าง Terminal 21 มีสนามกอล์ฟ มีเล่นกอล์ฟ เล่นเทนนิสด้วย นะ ต่างชาติเขาก็เอาลูกไปเล่น เอาไปเล่นบอล location มันดีอ่ะ มันได้ดูวิวไง อยู่ชั้น 16 อินเทอร์เน็ตเพิ่งจะใช้ได้ เมื่อวานอินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้ เขาสงสัยเขาคงอยากให้นอนมั้ง ก็เลยไม่ปล่อยเน็ตให้ใช้ <laughs> เมื่อเช้าลงไปจองอีก5คืน ก็เลยบอกเขาว่าเน็ตใช้ไม่ได้นะ ต้องใช้เน็ตที่เอามาจากต่างประเทศ นอนสบาย หน้าต่างใหญ่ กระจกใหญ่ ม่านเขาก็เป็นระดับ ระปรับ <laughs> พูดผิดพูดถูกขอโทษ ก็เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู กดให้ดูแน่ ม่านมันก็จะลงมาอย่างนี้จืด ม่านเป็น2ชั้นแน่ ลงมาแล้ว เห็นไหม กดเล่นสนุกเลยค่ะ กดเพลิน กดค้างไว้อย่างนี้ดู นี่ มันก็จะไหลลงมาอย่างนี้ ม่านมันก็จะปิดนะคะ เป็นม่าน2ชั้น ชั้นโปร่งกับชั้นทึบ ดีมากเลยอ่ะ แต่ไม่ดีอยู่อย่างนึงคือเราสต็อปให้เขาครึ่งหนึ่งไม่ได้อ่ะ หยุดครึ่งหนึ่งไม่ได้อ่ะ แล้วมันก็จะปิดหมดเลย ก็เป็นอย่างนี้ นะ อันนี้ม่านแบบว่าโปร่งฉลุฉลุ ตึ๊บ เอาขึ้นไป เนี่ย กดมัน <laughs> กดเปิดปิดมัน <laughs> ทีวีก็เมื่อคืนดูละครไทย เมื่อเช้าได้เดินไปเซเว่นแล้วร้อนมากทุกคนขอบอก แต่กรุงเทพมันร้อนเหนียวๆนะ ถ้าไปอยู่ต่างจังหวัดคงจะดี เฮ้ยขอโทษค่ะ เฮ้ยขอโทษค่ะ แม่นาก็ยังแพ้ฝุ่นเหมือนเดิม จาม ขี้ฝุ่นอะ รุ่นเอาม่านขนาดแค่ขยับม่านนะฝุ่นตามติด
ขี้นก
อ๋อขี้นก นกขี้ตรงกระจก แปลว่าขี้นก โอ้ยเตียงนี้ก็แบบว่ามันลื่นอะพื้นมันลื่นนั่งทีเตียงดัน ขนาดเอาเตียงแยกนะเพราะคุณหลวงนอนทีขยกไม่เอาเตียงเดี่ยว ขอโทษนะคะ เอา คีบจมูกกับคัดจมูก ถามว่าห้องเขาทำสะอาดไหมก็ความสะอาดไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ แต่ ถูกใจตรงไอ้ที่ฉีดไอ้ห้องน้ำที่มีที่ล้างตูด <laughs> ชอบตรงนั้น ฉีดตูดเพลินไปเลย ถ้าเป็นเด็กมานี่เด็กคงนั่งเล่นสบาย ก็มีเท่านี้แหละค่ะ มีอะไรมาก ของก็เอามาเนี่ยยังกระจายกระจายอยู่ข้างล่าง เมื่อกี้ไปเซเว่นลืมซื้อกรรไกร อยากได้กรรไกรมาตัด อันนี้เพราะว่าคุณหลวงเขาผูกมา ผมแม่ดาร่วงเต็มห้อง ไปซื้อส้มมายังไม่ชิมเลยว่าหวานเปล่า กระดาษทิชชู่ก็หมด น้ำก็หมด โรงแรมระดับ5ดาวนะ <laughs> แต่เราก็จะขอให้แค่2ดาวพอ โอเค แค่นี้นะคะ เล็กๆน้อยๆทักทาย เดี๋ยวก็จะย้าย ออกวันอาทิตย์ก็จะย้ายไปอยู่ที่อื่น เพราะว่าเราจะต้องไปกันหลายที่ ตอนนี้ เพราะว่า5วันนี้เราต้องอยู่ในกรุงเทพก่อน ถึงได้จองต่อ จะย้ายก็ของมันเยอะไง ก็เลยอ่ะจองที่นี่ต่อไปนั่นแหละ อยู่หรูดูแพง สู้ไปอยู่ข้างล่างดีกว่าชอบแบบอะไรเงี้ย นี่ดีนะว่ามีให้มองอะไร ถ้าเป็นห้องทึบนี่ตายแน่เลย ข้างล่างก็น่านั่งค่ะ มีสวน มีอะไรเล็กๆน้อยๆ น่าไปเดิน น่าไปนั่งอยู่ เดี๋ยวกินอาหารเช้าเสร็จก็จะเดินไปเหมือนกัน เขามีหลายโซนไง เราอยู่โซนถูก 2,500 มันถูก ถ้าเอาโซนใหญ่ก็มีอ่างแช่น้ำมีอะไร 3,500 แต่คุณหลวงบอกเอานี่แหละ ไม่ต้องเอาหรอกอ่างเอิงอะแล้วแต่ เอาที่สบายใจเขาจ่ายตังค์ไม่ใช่เราจ่ายตังค์ อันนึงก็เป็นเวสตินโรงแรมใหญ่เคยขึ้นไปเหมือนกันนานและ น่าจะ20ปีที่แล้ว กว้างใหญ่หรูหราอลังการ เคยขึ้นไปกับตอนที่ อยู่กับไม่ได้อยู่กับแฟนนะ ไปดูแลเพื่อน เพื่อนป่วยก็เลยเขาให้ไปดูแลก็เลยไปดูแล เพื่อนต่างชาติมาเที่ยวแล้วป่วยเราก็เลยเราเป็นพยาบาล <laughs> ดูแลเช็ดเนื้อเช็ดตัวก็เลยรู้ว่าโรงแรมกว้างขวางใหญ่โตอลังการ โรงแรมตรงนี้เยอะค่ะ ถ้าเราไปเดินดูเดี๋ยวจะไปเดินดูเหมือนกันว่าตรงไหน เพราะว่ามันก็มีห้องถูก ห้องดีห้องอะไรเราเดินดูได้ ถ้าดูในอินเทอร์เน็ตเราจะไม่ค่อยเห็นภายในไง แต่ถ้าเรามาจริงๆแล้วอ่ะเราสามารถแบบว่าเดินไปดูได้นะคะ ถ่ายให้ดู location สวยๆงามๆแม่นาก็จะพากไปด้วยนะคะ ไม่ต้องดูหน้าแม่นาค่ะ ไม่สวย เนี่ยค่ะ มันแบบว่ามันดีอ่ะ อันนู้นอะไรอ่ะ Nobel as Green the has แต่ ต้องเดินไปดู เพราะว่าบางทีเราไปจองข้างในเลย มันจะถูกกว่าจองตามอินเทอร์เน็ต แล้วก็เราสามารถได้ดูห้องจริงๆได้ เพราะว่าแม่นายก็ไม่มีบ้านอยู่นะคะ ยากจน จะอยู่ประมาณ2 หรือ 3 เดือน ก็ต้องไปหาโรงแรมอยู่ เดี๋ยวจะออกพาคุณหลวงออกพาทัวร์เดิน เพราะว่าเดินตามตึกแดดก็คงไม่ร้อน แดดไม่ร้อนแต่อากาศมันร้อนไม่เป็นไร แต่แม่นาไปซื้อครีมกันแดดมาทาแล้ว ปกป้องแล้ว โอเคเดินได้อยู่ นะจ๊ะนะจ๊ะ ก็คิดถึงนะ อินเทอร์เน็ตไม่มีก็เลยถ่ายให้ดูไม่ได้ วันนี้ได้เน็ตแล้วก็เลยจะใช้ให้เต็มที่ เดี๋ยวก็จะอัปโหลดคลิปต่อไประหว่างอยู่เมืองไทย ก็เดี๋ยวไปที่ตรงไหนทำอะไร เดี๋ยวก็จะแจ้งให้ทราบนะคะ นั่นแหละ ดูสถานที่ไปก่อน สวยงามน่านั่งเมืองไทยเราน่าอยู่ แต่ถามว่าของอะไรแพงไหมก็แพงอยู่นะ เมื่อกี้ไปเซเว่นแป๊บเดียว ไปซื้อพวกโลชั่นพวกอะไรอ่ะ ซื้อเป็นแค่เป็นซองนะ refill อะไรอย่างเงี้ย ซองแบบใช้แบบว่าแค่ระหว่างวันอะไรอย่างเงี้ย วันสองวันอ่ะ ก็ เงิน1,000เนาะ ทอนกลับมาก็เหลืออยู่100กว่า ก็ ของแพงมาก เนี่ยก็สงสารนะคนไทยที่ทำงานค่าแรงขั้นต่ำเนาะ จะอยู่จะกินกันยังไงประหยัดกันสุดๆเนี่ย โอเคเขาก็ต้องสู้เนาะเราก็ต้องสู้อยู่ต่างประเทศเราก็ใช้เงินต่างประเทศ แล้วซื้อของก็ต่างประเทศราคาต่างประเทศก็พอกันแหละ แต่ถามว่า มาอยู่ที่นี่เหมือนเงินเราก็จะเยอะนะแต่ก็ไม่ได้มากมายเราก็ประหยัดเหมือนกันอยู่ตรงนู้นนะคะ อยู่ที่ไหนก็ต้องประหยัดนะคะ ถึงจะมีตังค์ นะคะ เนี่ย อันนี้ก็ไม่ได้มาอยู่หรูหราอะไรแบบว่ามากมายหรอกค่ะ เพราะว่า เราจองเราหาที่ไม่ได้เราก็ต้องเอาชั่วคราวไปก่อน เราก็ต้อง ประหยัดประหยัดนะ save save หน่อยเราจะได้อยู่ได้ นะจ๊ะนะจ๊ะทุกคนคิดถึงทุกคนนะคะ รักและเป็นห่วงดูแลตัวเองสุขภาพตัวเองนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ดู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